ทำงานด้านนี้ผมต้องรอบรู้ทุกเรื่องค่ะ
แต่ไม่รู้สึกเบื่อเพราะสนุกกับงานตลอดค่ะ ผู้หญิงยุคใหม่สมัยนี้ไม่ได้เป็นแค่แม่บ้าน ดังนั้น working woman อย่างเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น และต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะทำอย่างไรล่ะคะ ก็ออกกำลังกายไงคะ มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น และกินอาหารที่มีประโยชน์ยังไงล่ะคะ เคยได้ยินไหม You are what you eat
และสิ่งดีๆเพื่อตัวเองอย่าง Narcisse ยังไงล่ะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Narcisse ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญ ห้า ชนิด
มาเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งความสวยงามและสุขภาพที่ดี พร้อมรับสิ่งใหม่ๆในทุกวันนะคะ
พิเศษวันนี้ Narcisse หนึ่งกล่องมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น สำหรับ สามสิบ สายแรกแถมฟรี Narcisse กล่องเล็ก สิบ แคปซูลมูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาท โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการสวยด้วย Narcisse นะคะ และในช่วงนี้ค่ะแพทแล้วก็พี่เต๋านะคะ มีแขกรับเชิญนะคะ สาวสวยอีกหนึ่งท่านนะคะ ดีกรีเป็นถึงเจ้าของร้านเสื้อผ้า แล้วก็ร้านเสริมสวยอีกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไก
สวัส่ดีค่ะนะฮะแหมวันนี้เห็นพี่ไก่มาแล้วตกใจค่ะ
จ้าทำไมจ้า
โอ้โห โอ้
เปิดเขาเรียกว่าเปิดอกคุยกัน
โอ
เออเปิดคุยกันไปเลยดิฉันก็ปิดไปเลยไงขอบคุณค่ะ
้ เออปนัดดาเห็นต้องร้องไห้นะคะงานนี้
โอ้ทนกับพี่บุ๋มไม่ได้เลย
ค่ะ
เออแต่ก่อนจะไปถามว่ามีเคล็ดลับยังไงถึงได้สวยเนี่ยถามนิดนึงก่อนนะฮะ
เนี่ย
ค่ะ
หยาบคายนะอายุเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ อ่าเอาเอาจริงๆเลยเอาหรอกคะ
ไม่ต้องแอปไม่ต้องแอปไม่ต้องแอปเลยค่ะ
อ๋อ อ่าสามสิบแปดแล้วค่ะ
สามสิบแปดอายุหรือหน้าอกคะ
สามสิบแปดเออ เออ
อายุค่ะ
อายุนะฮะ
อายุสามสิบแปดแล้วไงมะ
เออนะฮะ
โอ้นะ
พี่ไก่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ
อ่าพอดีเป็นเจ้าของร้านธุรกิจร้านเสื้อผ้าแล้วก็กำลังจะเปิดร้านเสริมสวยค่ะ
ที่ที่ไหนเอ่ย
ที่นครสวรรค์
โอ้นะคะ
โอ้ไม่น่าเป็นคนชอบแต่งตัวนะคะดูเสื้อผ้าเออ
อืมเอาไม่ได้เลยเพราะว่าคนทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามด้านเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยถ้าเกิดแต่งตัวไม่สวยเนี่ยลูกค้าไม่เข้านะฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ดูจากผิวพรรณนู่นนี่นั่นนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่ต้องมาต้องมาทาน Narcisse นะฮะ
รู้สึกว่าตาจะต้องอยู่นี้ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ
อืม อืม
ก่อนทานมีค่ะก่อนทานมีปัญหาก่อนทาน
ฮะ
อืม
มีพอมีปัญหาเราก็เลยเริ่มมองหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยเราอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนปัญหานี่คือปัญหาอะไร
ว่า คือหนึ่งหนึ่งเลยอายุเรามากขึ้น
อืม
ค่ะ
หน้าอกก็คล้อย
หย่อนคล้อยไปตามกาลเวลา
เออไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก
เออ
ใช่เราก็เลยมามองเอ๊ะไม่ได้การซะแล้ว
อืม เออ
อ่าเราก็ต้องหาอะไรนิดนึงซึ่ง
อืม
เหมาะกับตัวเรา
ฮ่าฮ่า
อืม
แล้วเราก็พอดีเราชื่นชอบคุณบุ๋มอยู่แล้ว
บุ๋มปนัดดานะฮะอ่า
ใช่เราก็เลยแบบลองตัวนี้ดีกว่า
ฮ่า
ลองดูไม่ไม่ไม่เสียหายถูกปะก็ลองดูแล้ว
ฮ่า ก่อนหน้านี้เคยลองผลิตภัณฑ์คล้ายๆอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่า
ลองค่ะลองแต่
แล้วเป็นยังไงบ้างผล
ธรรมดามันธรรมดามันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม ฮะ ไม่ประทับใจ
ตัวอืมเท่าไหร่
อ้าวแล้วเรามาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ยังไงของนาซีส
เพราะคุณบุ๋มแนะนำมาเอ้ยเจอคุณบุ๋มในโฆษณาใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ใช่คือเราคือเราชื่นชอบเขาอยู่แล้วแล้วเราก็ดูเขาแล้วลักษณะไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาก็จะคล้ายๆเรา
อืม อ๋อ
อืมยังไงคะ
อืมผู้หญิงเก่งเหมือน
ลุยลุย
ลุย
กัน
แรงแรง
ลุยเปรี้ยวเปรี้ยวแรง
เอ
<laughs>
แรง
อผู้หญิงเก่งเหมือน
เออ
อ่า
กันก็เลยต้องทานผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกัน
ฮะ
ใช
อืม
อื่ ม
นะฮะ แล้วอ่าทานไปเนี่ยประมาณกี่เดือนถึงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้น
อ่า ประมาณห้าเดือนค่ะ
โอ้คนที่ทานนานหน่อยนึงเพราะว่าหลายคนเนี่ยบางคนทานเจ็ดเม็ดเนี่ยสิบเม็ดเนี่ยก็จะรู้ว่าผิวผิวพรรณดีขึ้นบางคนทานประมาณสามเดือนก็รู้สึกว่าหน้าอกมันฟูขึ้นบางคนทานไปได้สักพักหนึ่งอย่างสามเดือนกว่าๆสี่เดือนอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่านอกจากผิวพรรณหน้าอกแล้วเนี่ยในเรื่องของข้างล่างก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันแต่ว่าพี่ไก่ห้าเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยผลของแต่ละคนในการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ประมาณห้าเดือน สองอาทิตย์ใช่ ค่ะ
Narcisse ไม่เหมือนกันอืมนะ
เออ
ห้าเดือน
ห้าเดือนค่ะแล้ว
มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเกิดขึ้น
รู้สึกว่า firm
หน้าอก firm ขึ้น
ใช่กระชับมากขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะพอทาน Narcisse ปุ๊บสัปดาห์ที่เท่าไหร่หรือเดือนที่เท่าไหร่เริ่มรู้ละโอ้หน้าอกเราฟิตขึ้น
เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวนี่เริ่มเลยใช่ไหม
จะเริ่มรู้สึกว่าหนึ่งหนึ่งที่ได้เห็นชัดเลยคือผิวพรรณ
อืม
อ่า
อืมผิวมาก่อน
ผิวพรรณใช่ผิวพรรณ
ผิวเดือนแรกนี่ผิวมาก่อนเลยพอเดือนที่ห้า
ใช่ใช่ ริ้วรอยอะไรพวกเนี้ยค่ะจะ
จางลง
อ่า
รู้สึกได้
อืม
อ่า
ส่วนทานติดต่อกันเรื่อยๆนี้จะรู้สึกถึงความกระชับ
อ่า
กระชับเลยด้านล่าง
กระชับ
เออ
อ่ะ
ค่ะ
น่ะนะคะ
กระชับก่อนเสร็จ
ค่ะ
พอมาเดือนที่ห้าปุ๊บในเรื่องของ
ปุ๊บ
หน้าอก
หน้าอกก็
นะคะ
เออ
เหมือนกลับไปยี่สิบอะค่ะ
เออ
เอออันนั้นแหละอยากได้มากเลยกลับไปยี่สิบเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นะคะเออนะฮะเป็นคนเออเป็นคนตรงดีชอบนะฮะเออแล้วก็
เนอะ
มีสามีไหมฮะ
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมฮะ
ยังค่ะ
ยังไม่มีอีกเหรอคะหรือยังยังยัง
จ้ะ
ยังเลือกเลือกอยู่เพราะว่า
ไม่
Narcisse แน่ๆนะคะเออ
เอ อเห็นไหมเพราะว่าไม่น่า
เขาเรียกว่ามีคนมาให้ต่อคิวแต่ยังไม่เลือก
ใช
ไม่ใช่ก็
่
ไม่ไม่น่าจะรอดแล้วนะเพราะว่าน่าจะแบบมีสามีแล้วแล้วก็สามีคงจะหวงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังค่ะ คือเราชอบชีวิตอิสระเหมือนคุณบุ๋มไงคะ
อ๋อแต่บุ๋มเขามี
อ่าเราแล้วเลย
เออ
แฟนเด็กนะอ๋อมีแฟนเด็กอ๋
อ่าถูกต้องเราถึงเลือก
เออ
อ
ผลิตภัณฑ์นี้ไงคะ
เราถึงได้อยากกลับไปอายุยี่สิบไง
อ๋อ อ๋
อ่าฮะ
คะเออใช่ไหมใช่
อ
ค่ะ
ไหมนั่นแหละประเด็นเลย
เออ ดีเช่นเดียวกันแล้วก็ทราบใช่ไหมครับว่าในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Narcisse เนี่ยมันมีส่วนประกอบหลักๆคืออะไรบ้างแต่ว่านะเรายังไม่เฉลยนะฮะเพราะว่าหลายคนก็ทราบแล้วนะฮะต้องเป็นช่วงหน้านะคะเราจะมาบอกกันว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ต้อง
Narcisse เนี่ยมีส่วนประกอบหลักๆอะไรบ้างที่ทำให้หน้าผิวพรรณของคุณสวยขึ้นหน้าอกของคุณ firm กระชับขึ้นและก็โปรโมชั่นพิเศษที่แรงมากๆสำหรับวันนี้ช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ค่ะ
ทำงานด้านนี้บุ๋มต้องรอบรู้ทุกเรื่องค่ะ
แต่ไม่รู้สึกเบื่อเพราะสนุกกับงานตลอดค่ะ ผู้หญิงยุคใหม่สมัยนี้ไม่ได้เป็นแค่แม่บ้าน ดังนั้น working woman อย่างเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น และต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ทำอย่างไรล่ะคะ ก็ออกกำลังกายไงคะ มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น และกินอาหารที่มีประโยชน์ยังไงล่ะคะ เคยได้ยินไหม You are what you eat.
และสิ่งดีๆเพื่อตัวเองอย่าง Narcisse ยังไงล่ะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Narcisse ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญ ห้า ชนิด
มาเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งความสวยงามและสุขภาพที่ดี พร้อมรับสิ่งใหม่ๆในทุกวันนะคะ
พิเศษวันนี้ Narcisse หนึ่งกล่องมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น สำหรับ สามสิบ สายแรกแถมฟรี Narcisse กล่องเล็ก สิบ แคปซูลมูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาท โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ผู้หญิงอายุ ยี่สิบแปด ปีขึ้นไป มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคติดต่อทางมดลูก เพราะมดลูกในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงตามอายุ ทำให้ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวัน เช่นวิตกกังวล เกิดความเครียด ปวดท้องอย่างแรง เจ็บแน่นที่ท้องน้อย สาเหตุมาจากปัญหาภายในช่องคลอด เช่นปัญหามดลูกหย่อน หรือปีกมดลูกบวม เกิดอาการตกขาว เป็นช็อกโกแลตซีสต์ และปัญหาอกคล้อยตามวัย แต่ถ้าได้รับสารอาหารที่มีแร่ธาตุสังกะสีเข้าไป ก็จะช่วยให้มดลูกคืนสู่สภาพเดิม หรือสารอาหารต่างๆจาก Narcisse Narcisse จะช่วยเสริมมดลูกที่เคยมีปัญหาให้คืนสู่สภาวะปกติ ให้ผู้หญิงกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข คืนรักหวานกลับมาอีกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ Narcisse
ทำงานด้านนี้บุ๋มต้องรอบรู้ทุกเรื่องค่ะ
แต่ไม่รู้สึกเบื่อเพราะสนุกกับงานตลอดค่ะ ผู้หญิงยุคใหม่สมัยนี้ไม่ได้เป็นแค่แม่บ้าน ดังนั้น working woman อย่างเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น และต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ทำอย่างไรล่ะคะ ก็ออกกำลังกายไงคะ มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น และกินอาหารที่มีประโยชน์ยังไงล่ะคะ เคยได้ยินไหม You are what you eat.
และสิ่งดีๆเพื่อตัวเองอย่าง Narcisse ยังไงล่ะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Narcisse ประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญ ห้า ชนิด
มาเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งความสวยงามและสุขภาพที่ดี พร้อมรับสิ่งใหม่ๆในทุกวันนะคะ
พิเศษวันนี้ Narcisse หนึ่งกล่องมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น สำหรับ สามสิบ สายแรกแถมฟรี Narcisse กล่องเล็ก สิบ แคปซูลมูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาท โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
เอาละค่ะกลับมาพบกับรายการสวยด้วย Narcisse นะคะ ในรอบที่แล้วพี่เต๋าเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเบรกนี้เนี่ยส่วนประกอบของ Narcisse เนี่ยมีอะไรบ้างและก็ช่วยยังไงบ้างค่ะแม่พี่เต๋าเฉลยนิดนึง
นะครับแล้วก็เราก็อยู่กับพี่ไก่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผู้ใช้จริงนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ใช่
Narcisse นะฮะพี่ไก่นี้ถึงแม้ว่าจะเข้าหลักสี่พลาซ่าแล้วนะฮะแต่ก็ยังสวยเสียเปี้ยปังอยู่เลยนะฮะ
เออ ยังยังไม่เข้าอีกสองปีถึงจะเข้าเออ
นั่นแหละใกล้แล้วนะฮะตอนนี้มาตรงอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้
ทางโค้งและทางโค้งและวงเวียนวงเวียนวงเวียนหลักสี่
วงวงวงเวียนนะครับ วงเวียนแล้วนะฮะกำลังจะเข้าแล้วนะฮะอ่าส่วนประกอบหลักๆเลยนะฮะนั่นก็คือโปรตีนจากถั่วเหลืองนะฮะพี่ไก่ทราบใช่ไหมว่าผู้หญิงของอย่างอย่างเราเราเนี่ย
เออ อืม
เป็นสาวๆแรกรุ่นเนี่ยมันจะมีเอสโตรเจนฮอร์โมนเอสโตรเจนเยอะมากนะฮะแต่พออายุมากขึ้นมากขึ้นไปเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันก็ผลิตน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะฮะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนภายในร่างกายของเราก็คือไม่สมดุลกันเคยเป็นไหมก่อนหน้านี้ก็คือแบบหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียเวียงวีน
อืม
เป็นค่ะ ยอมรับว่า
เออ
อืม
เป็นแล้วก็มีผลกับธุรกิจด้วย
โอ้
บางทีไม่อยากไม่อยากจะออกมาแบบขายของบางทีรู้สึกแบบหงุดหงิด
อืม
ลูกค้าต่อราคา
เวลาลูกค้าเข้าอะไรประมาณนี้เป็นค่ะ
เออต่อยี่สิบบาทวีนเลย
เป็นค่ะ
นี่ดีนะเพราะว่าพี่รู้จักท่านหนึ่งนะฮะอยู่ในช่วงของห้าสิบนะฮะ ลูกค้าเข้ามาถามว่า ครีมเนี่ยใช้ยังไง
อ่า
เอาโต๊ะไล่ฟาดลูกค้า
อุ๊ยรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรออืม
เขาเป็นวัย ฮอร์โมน ฮอร์โมนมันขึ้นขึ้นลงนี่คือเรื่องจริงไม่ได้ตอแหลนะฮะเรื่องจริงเลยนะเพราะลูกค้าถามเซาซีปุ๊บเนี่ยอารมณ์เสียเอาเก้าอี้เนี่ยไล่ฟาดลูกค้าเลยนะฮะอืมนี่คือเรื่องจริงในคนนี้ไงแม่ฉันเองนะคะคนนี้ค่ะ
เออรุนแรงนะคะ จ้ะ เออนั่นแหละ
อืมนี่นะฮะคนนี้แหละค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือส่วนประกอบหลักๆนั่นก็คือเอสโตรเจนนะฮะที่จะไปทำให้สมดุลในร่างกายของคนเราเนี่ยนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยปรับสมดุลที่เขาเรียกว่าพอดีนะฮะที่มันขาดไปเนี่ยก็ไปเติมเต็มนะฮะเพราะหลายคนถามว่าเอ๊ะทาน
อืม
Narcisse มันมีถั่วเหลืองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปทานน้ำนมถั่วเหลืองก็ได้เนาะ
โอ้โห
อืมเป็นยังไงต้องทานถั่วเหลืองกี่แก้ว
ชนะเลิศเลย นี่เลยนะคะพี่เต๋าบอกว่าทานเข้าไปเถอะค่ะสามร้อยแก้วเองเบาๆคุณก็ทานเลยทุกวินาทีทานเข้าไปเลย
นะ ทั้งวันนะคะ
จ้ะ
นอกจากจะ ไม่สวยแล้วนะคะยังทำให้อ้วนแล้วก็อาจจะตายได้ด้วยนะเพราะพุงแตกตาย
คราวนี้ก็ต้องกลับไปกินยาลดความอ้วนใหม่อีกย้ายแรงกว่าเดิม
ถูกต้องนะคะเพราะว่า ในน้ำนมถั่วเหลืองที่เราบอกว่าต้องสามร้อยแก้วเนี่ยมันจะมีทั้งถั่วเหลือง
ใช่
อืม
น้ำตาลแล้วก็
น้ำตาล
แป้งนะฮะที่ทำให้เราอ้วนแน่นอนแต่
อืม
Narcisse ไม่อ้วนมีปัญหาเรื่องอ้วนไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
โอ้และอีกอย่างหนึ่งนะน้ำนมถั่วเหลืองเราไม่รู้ว่าแต่ละร้านแต่ละเจ้าเขาเอาถั่วเหลืองประเภทไหนมาคัดมาบีบมากรองมากากให้เราเออ
อืม เออ ถูกต้องนะคะอาจจะมีถั่วดำผสมอยู่ด้วยแล้วก็ไม่รู้โอ้
เออเหรอ เออ เหรอ
นะฮะอาจจะถั่วแดงถั่วดำผสมเข้ามาแต่ว่าในถั่วเหลืองของ Narcisse โรงงานเนี่ยคัดพิเศษเป็นถั่วเหลืองเกรด เอ นะฮะพิเศษเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพเนี่ยนะฮะมันเต็มเปี่ยมแล้วก็สกัดจากธรรมชาติ ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็อีกอันหนึ่งนั่นก็คือคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกเราย้ำเสมอว่าคอลลาเจนมีหลายเกรด เกรด A เกรด
ค่ะ
B เกรด C ถ้าเป็นเกรดที่ราคาถูกๆเนี่ยเวลาทานไปแล้วเหม็นคาว ทาน Narcisse แล้วเหม็นคาวไหม
ไม่เลยค่ะ
อืมนะฮะ
อืมรู้สึกเหมือนทานยาไหม
ทานง่าย ทานง่ายไม่ค่ะไม่ค่ะทาน
โอ
อืมนะฮะ
ง่าย
้
ก็เราคัดเกรด A พิเศษมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ผิวของคุณนะฮะเติมเต็มไอ้พวกอะไรอะผิวที่มันหยาบกร้านทำให้ผิวคุณชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำและนะฮะพวกข้อตามข้อกระดูกเนี่ยช่วยด้วยนะเพราะมันเป็นเอสโตรเจนนะฮะเราต้องมีน้ำเอสโตรเจนในข้อกระดูกทำให้ข้อเราแบบว่าดูดีขึ้นไม่เหมือนคนแก่ๆที่มีปัญหาเรื่องไขข้อนะฮะและอีกอันหนึ่งก็คือโคเอนไซม์ คิว สิบ นะฮะปัญหาของริ้วรอยมีไหมคะตั้งแต่ทาน Narcisse มาห้าเดือนริ้วรอยเป็นยังไงบ้าง
มีไหม
ดีขึ้นเยอะมากเลย
อืม
จากแต่ก่อนจะเคยเป็นคนโดนแดดเยอะ
อ๋อ
อืม
ก็จะมีริ้วรอยเห็นได้ชัดแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเออจางจางไปเยอะมากเลยค่ะ
ฮะ อืม ใช่นะฮะเพราะว่าโคเอนไซม์
อืม
คิว สิบ จะมีส่วนผสมหลักๆในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่ Narcisse เนี่ยใส่เต็ม max นะฮะ
โอ้มีเท่าไหร่ใส่เต็มเอียดแล้วก็นอกจากช่วยในเรื่องของริ้วรอยแล้วเขาบอกว่าผิวที่เสื่อมนะพวกแบบแห้งหยาบกร้านเนี่ยกลับมาดีขึ้นด้วยนะคะตัวนี้
อืม อืม นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
อืม
zinc หรือสังกะสีนั่นเองนะฮะ
อืม
คุณผู้หญิงหลายคนเนี่ยเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยผมจะร่วงเล็บจะเปราะบางแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะจะมี zinc ที่จะไปช่วยทำให้เส้นผมของคุณแข็งแรงเล็บของคุณแข็งแรงมีปัญหาเรื่องผมตั้งแต่ทาน Narcisse ไหมฮะ
อ๋อไม่ค่ะไม่ทุกอย่างคือในระบบร่างกายดูดีขึ้นเยอะมากค่ะ
อืม ทำสีผมได้ตามปกติ
อ
ได้เลยค่ะ
อืมเพื
ม
ทำเล็บทำผมได้เลย
ราะว่า อืมแล้วก็ดูเล็บโชว์เล็บหน่อยสิคะอืม
เออ
ผิว
นะ
สวยเลยนะ
พรรณเห็นไหมคะผิวพรรณหน้าตาหน้าผมทุกอย่างได้หมดเลย
เออ
อืม
ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเขาจะอายุสามสิบแปดเพราะดูเธอแต่งตัวแบบโอ้โหสุดฤทธิ์อะทุกอย่างใช
อืม เหมือนยี่สิบแปดเนาะ
ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่
แล้วดู
่
เหมาะกับเราไงคะถึงบอกไงคะ
แล้วดูอารมณ์ดีด้วยนะวลาดูนี่นั่นนะเออดูอารมณ์ดีตลอด
ทานเนี่ย
ตายแล้วทาน Narcisse แล้วดูเด็กอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวฉันต้องเริ่มทานตั้งแต่ณตอนนี้แล้วเออ
เวลาเลย เออนะฮะและอีกอันหนึ่งนั่นก็คือวิตามินซีอธิบายวิตามินซีหน่อย
นี่เลยนะคะวิตามินซีของเราเป็นแบบนะ ascorbic acid นั่นเองเป็นวิตามินซีที่ค่อยๆปล่อยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทานวิตามินซีบางคนบอกโอ้โหต้องทานเต็ม max พันมิลลิกรัมเลยแต่เราไม่รู้หรอกว่าไอ้พันมิลลิกรัมเนี่ยมันดูดซึมเข้าร่างกายหรือเปล่าบางทีมันอาจจะไม่ดูดซึมเลยก็ได้แต่ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าทานแล้วเนี่ยค่อยๆดูดซึมเข้าร่างกายเห็นผลอย่างแน่นอน
อืม ถูกต้องครับเพราะว่าเขาจะค่อยๆปล่อยอนุมูลอ่าเขาเรียกว่าอนุมูลของวิตามินซีนะเข้าสู่ผิวของคุณทำให้ผิวของคุณเนี่ยกระจ่างใสใครที่มีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงไปลดลงไปแต่ไม่ได้หายนะฮะลดลงไปจนแทบมองไม่เห็นนะฮะเขาเรียกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกย้ำอีกอันนึงวิตามิน
อืม อืม
อี ด้วยวิตามิน อีเนี่ยบางทีเราไปโดนดงโดนแดดเนี่ยนะฮะ
เออ
ใช่ใช่
ผิวมันจะไหม้เกรียมตัวนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยนะฮะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นและก็ดีขึ้นและพวกรอยแผลเป็นรอยด่างดำต่างๆเนี่ยจะจางไปอย่างเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะฮะโอ้โหดีมากเลยเนาะนี่ ขโมยไหมเราเอาคนละกล่องกันไหม
เออก็ดีนะพี่จะได้แบบว่า
มันแพงไหมแพงไหมถามพี่ว่าตอนตอนไปซื้อแพงไหม
เท่าไหร่
แพงแต่ว่าคุ้มนะคะ
เออ
ถึงเราจะคิดแพงแต่ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มนะคะ
แสดงว่าเมื่อห้าเดือนที่แล้วไปโดนโปรโมชั่นเก่าอ่
โอ้ ใช่
นี่เลย
นะฮะเพราะว่า
ใช
สอง่พัน เขาบอกว่าบางลูกค้าบอกบางคนบอกว่าซื้อ สองพันสามร้อย บางคนซื้อ
ฮะ
สองพันห้าร้อย เลยนะ
ใช่นะฮะแต่ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นใหม่เป็นยังไงบ้างเอ่ย
นี่เลยค่ะ จากปกติ สองพันห้าร้อย บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะคะ ซื้อปุ๊บเราได้กล่องเล็กอีก สิบ เม็ดแถมฟรีด้วย
หลายคนนะคะที่เป็นแฟนของ Narcisse บอกว่าทาน สิบ เม็ดเนี่ยนะคะวันละเม็ดก่อนนอน สิบ เม็ดเนี่ยรู้สึกดีขึ้นผิวละเอียดขึ้นใบหน้ารูขุมขนกระชับขึ้นและก็ปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้นเช่นเดียวเช่นเดียวกันและในเรื่องของประจำเดือนที่มันปวดหนักๆเนี่ยมันก็จะช่วยทุเลาให้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะและก็ถ้าเกิดซื้อสองกล่องล่ะ
อืม โอ้โห วันนี้ใครที่บอกอยากจะซื้อไปกักตุนหรือซื้อไปฝากคุณแฟนคุณเพื่อนนี่เลยค่ะ จากปกติ ห้าพัน บาท วันนี้เหลือ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วก็แถมฟรีไปเลย สาม กล่องเล็กด้วยกัน ยังไม่พอนะ แถมสบู่ Narcisse ให้อีก หนึ่ง ก้อนด้วย
เลือกสูตรได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็การันตีโดยนะฮะคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะฮะ Narcisse เนี่ยนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัล Best เอส เอ็ม อี Award นะฮะ สองพันสิบ จากพณท่านองคมนตรีและก็ได้รับการตรวจสอบนะฮะในส่วนประกอบต่างๆเนี่ยได้มีการตรวจสอบจากอย.เรียบร้อยว่ามาตรฐานสามารถผลิตให้คนได้ทานได้อะไรที่เราจะทานเข้าปากเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ผ่านอย.โรงงานไม่ได้ พี เอ็ม จี นะฮะตรงนี้เนี่ยเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยอันตรายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ต้องไปหาซื้อตามอินเทอร์เน็ตนะคะอยากจะซื้อ Narcisse หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดของ Narcisse เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท Narcisse ดอท คอม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตัดสินใจเรียบร้อยแล้วอยากจะโทรไปสั่งซื้อซื้อได้ที่เบอร์อะไรเอ่ย
ปุ๊บเลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 และเบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม สอง เก้า แปด แปด ห้า ห้า หลายคนบอกว่าเมื่อกี้เห็นโปรโมชั่น
อืม
Narcisse ซื้อ สอง กล่องแถม สาม กล่องเล็กฟรี และได้สบู่อีกหนึ่งก้อน หลายคนบอกอยากเห็นหน้าสบู่ของ
อืม
Narcisse ว่าใช้ยังไงใช้ดียังไงนี
นี่นะฮะห้าสีห้าสูตรห้าก้อนเลยนะฮะสูตรแรกนะฮะพญายอหลายคนไม่ออกเสียงผิดนะฮะเป็นพญายมนะไม่ใช่นะฮะ
่ ไม่ใช่นะโอ้โห
บอกไว้ก่อนอันนี้บาง